สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเติมวัสดุปลูกให้กับกวักมรกตกันค่ะ กวักมรกต แต่ละกระถางก็ ดูเหมือนวัสดุปลูกเขาจะ น้อยค่ะ ต้องเติมวัสดุปลูกให้เขาหน่อย ก็จะเห็นโคน โผล่ขึ้นมาแล้ว จะเติมวัสดุปลูกให้เขาค่ะเพื่อนๆ วัสดุปลูก ควรให้ดู เขาห่อเง่าห่อโคนไว้นะคะเพื่อนๆอย่าให้เง่าโคนเขาโผล่ขึ้นมา เพื่อที่ เขาจะ ได้แทงหน่อ ได้เร็วเนาะ เพื่อนๆ กระถางนี้ก็รู้สึกว่า จะเล็ก เดี๋ยวยังไม่มีกระถางก็ เติมวัสดุปลูกให้เขาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ วัสดุปลูกที่เรา จะเติมให้เขานี่ก็มี ดินถุงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีใบก้ามปู บดหยาบ แล้วก็มี มะพร้าวสับ แล้วก็มี ขี้ไก่แกบค่ะเพื่อนๆ ขี้ไก่แกบนี่เราก็จะไม่ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าขี้ไก่แกบ เขาจะเค็มมากค่ะเพื่อนๆ ก็วัสดุปลูกแล้วก็กะกะเอาค่ะเพื่อนๆ กะให้เขาดูโปร่งๆ จะไม่ตายตัวค่ะ ว่า เราจะไม่ได้ วัด มาตรฐานตวงว่า อะไรเท่าไหร่ เราก็ กะกะเอาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราไปหาซื้อแกลบไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้เท่าที่มีไปก่อน ก็เราไม่ควรจะให้ วัสดุปลูกเขาน้อยเกินไปนะคะเพื่อนๆ ไม่ควรให้เห็น ให้เง่า โคนเขาโผล่ออกมา เราก็เติมให้เขา เพื่อที่เขาจะ ได้แทงหน่อใหม่ๆออกมาให้เราค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่มีกระถางเปลี่ยน เติมดินไปก่อน รู้สึกว่ากระถางจะเล็ก แล้วก็ มาดูกระถางนี้สิ กระถางนี้ก็ รู้สึกว่าเง่าจะโผล่โคนจะโผล่แล้ว เติมวัสดุปลูกให้เขาหน่อย นี่ค่ะ ก็ใส่ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ควรให้เขาโชว์เง่าโชว์โขนมากเกินไปนะคะเพื่อนๆ เราก็ พอวัสดุปลูกเขายุบ เราก็เติมให้เขาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะแทงหน่อใหม่ๆออกมาให้เราค่ะเพื่อนๆ การเลี้ยงกวักมรกตนะคะ คือ ถ้าเราอยากได้หน่อเร็ว เราต้อง หมั่น ดูเง่าโขดเขาค่ะเพื่อนๆ อย่าให้เง่าโขดเขาลอย โผล่ออกมาเหนือดินมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็เติมประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะแทงหน่อใหม่ให้เราค่ะเพื่อนๆ ก็ มาดูกระถางนี้กันสิ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เติมวัสดุปลูกไปก่อนค่ะเพื่อนๆ เรายังไม่มีกระถาง เปลี่ยนให้เขา นี่ค่ะ หน่อขึ้นมาเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ หน่อใหม่เพียบเลย มีทั้งหน่อเล็กหน่อใหญ่ นี่ค่ะ หน่อใหม่สวยมากค่ะเพื่อนๆ แต่ใบต้นแม่นี่ด่างน้อยนะคะเพื่อนๆ พอหน่อใหม่ ออกมาด่างสวยทุกหน่อเลยค่ะ นี่ค่ะ กวักมรกต เติมดินให้เขาก่อนค่ะเพื่อนๆ เรายังไม่มีกระถางเปลี่ยนให้เขาเนาะ เดี๋ยวไปหากระถางใหม่ได้ก็จะ มาเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะ เติมดินเติมวัสดุปลูกให้ก่อน รู้สึกว่าจะแน่นกระถางละ เติมวัสดุปลูกให้ไปก่อน เดี๋ยวมีกระถางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะ ใส่ไปก่อน ก็มาดูพวก กระถาง ใหญ่ กระถางใหญ่นี่ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าวัสดุปลูกเขาจะยุบแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เติมให้เขาหน่อยค่ะ ประมาณนี้พอ กบเง่าเขาไว้ค่ะเพื่อนๆ หน่อเขาจะได้แทงหน่อใหม่ออกมาให้เราค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เติมหน่อยสิ เติมตรงโคนหน่อย นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ มือเดียวนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่ถนัดค่ะเพื่อนๆ เติมกระถางนี้ เพื่อนๆอย่าลายตานะคะ มือเดียวค่ะไม่ถนัดจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กบโคนเขาไว้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆเขาจะได้ให้หน่อ เรามาเร็วๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กบโคนเขาไว้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เติมอันนี้อีกหน่อยสิ กระถางนี้กัน กระถางนี้ มีเพื่อนๆเอฟแล้วนะคะ คือเขาฝากเลี้ยงค่ะ ยังไม่ได้ส่ง รอเขากลับมาจากต่างประเทศเขาก็จะมารับค่ะเพื่อนๆ เขาฝากเลี้ยงไว้ก่อน กระถางนี้มีคนเอฟแล้วนะคะ จะไม่ถนัดเลยค่ะเพื่อนๆ ขอโทษนะ ขอโทษเพื่อนๆมากนะคะ นี่ค่ะ วัสดุปลูกที่เราใช้ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะ ดูใบใหม่เขาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สองนิ้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ความใหญ่ อันนี้จะ3 นิ้วนะคะ ใบนี้จะ3 นิ้วเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะ นี่ค่ะ 3 นิ้วเลยค่ะ ใบหนึ่ง ไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กเลย ดูในกล้องดูเหมือนจะเล็กนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวัสดุปลูกก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เราเลี้ยงกวัก ก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่า กวักมรกตเนี่ยเขาจะชอบ แกลบนะคะเพื่อนๆ ให้หน่อออกหน่อดีค่ะ แต่เราหาซื้อแกลบไม่ได้เราก็ใช้แบบนี้ไปก่อน นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะ กล้องอาจจะดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามือเดียวเนาะเพื่อนๆ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ยายก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ยายเป็นกำลังใจให้ยายสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ